สอบสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อย เพราะว่ามีรายงานนะครับว่าในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้เลย สถานการณ์เข้าสู่ภาวะวิกฤตเลยนะครับ และตอนนี้เองพี่บินบรรลือฤทธิ์นำทีมร่วมกตัญญูลงพื้นที่ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤตที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง ต้องได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วนออกจากพื้นที่ครับ ถ้าพี่บินไม่เข้าไปช่วย นี่คือสภาพของผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยด้วย นั่งรอการช่วยเหลือจมอยู่ในน้ำแล้ว
เป็นพาร์กินสันนะเนี่ย
เออ
ป่วยเนาะ
ไม่มีจุดไหนเป็นพื้นที่แห้งให้อยู่ได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลเข้าไปภายในบ้านครับ ภารกิจครั้งนี้พี่บินบรรลือฤทธิ์นำทีมมูลนิธิกู้ภัยร่วมกตัญญูเอาเรือท้องแบนนะครับ แข่งกับเวลาเลยตอนนี้เข้าไปช่วย อยู่ในซอยชัยยโสธรอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาระดับน้ำท่วมสูงนะ อย่างน้อยสุดเนี่ยเมตรครึ่ง ไปจนถึง สอง เมตรเลย คุณตาท่านนี้นะครับ นั่งมือสั่นเท้าสั่นอยู่ในน้ำแล้วแช่มานานแบบนี้สองชั่วโมงกว่าๆข้าวปลายังไม่ได้กิน
อืม
พี่บินก็เลยให้คุณตาขึ้นขี่หลังเลยฮะให้คุณตาไปที่เรือเองเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
นี่ขี่หลังเลย แล้วก็ค่อยๆพาคุณตาลุยน้ำขึ้นเรือเอาไปอย่างที่ปลอดภัย ส่วนในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยนอกเหนือจากคุณตายังมีคุณยาย ผู้สูงอายุป่วยติดเตียงสภาพก็คือนอนอยู่บนฟูกครับ เนี่ย
แล้วฟูกเปียกน้ำเหรอเปียก
ยังดีนะฟูกเป็น
เป็นฟูกแบบ
เออเป็นแบบหนังเทียมอย่างนั้นน่ะ
เออเออแต่น้ำมันก็ซึมอยู่นะพี่บอล
ยังพอได้ ซึมยังไงก็เปียกฮะ
หิ้วตัวนิดเดียวนี่คือแบบกลัวตกเลยนะ
กลัวว่าจะพลิกแล้วน้ำสูงเป็นเมตรอะอะดูเอาเกณฑ์พี่บินนะพี่บินเป็นผู้ชายร่างกายสูงใหญ่คุณผู้ชมเนี่ยคือเกือบจะถึงอกพี่บินน่ะแล้วนี่ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่เข้าไปช่วยนะดิ้นไปดิ้นมาอาจจะพลิกได้เลยแล้วคุณยายพอเป็นผู้ป่วยติดเตียงถ้าตกน้ำรับรองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ
แปลว่าการขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยเอา มาทั้งฟูกเลยที่คุณยายนอนเนี่ยออกมาขึ้นเรือแล้วก็พาทั้งคุณตาคุณยายส่งไปยังจุดปลอดภัยนะครับระหว่างเส้นทางที่ลงพื้นที่ทีมกู้ภัยยังไปเจอคือนอกเหนือจากคนแล้วอะสัตว์ก็เดือดร้อนเหมือนกันฝูงวัวครับคุณผู้ชมเป็นสิบตัวถูกผูกไว้กับต้นไม้แล้วน้องเนี่ยจะไปไหนก็ไม่ได้เพราะว่าเจ้าของผูกไว้ตั้งแต่ตอนน้ำยังไม่ท่วม
ตายแล้ว
แล้วน้ำมันหลากมาเร็วมากน้องก็เลยติดอยู่ตรงนี้นะครับเกือบจะมิดหัวโอ้โหไม่เหลือแล้วพี่กิน
เจ้าของไปแล้วมั้ง ค่ะ
แล้วน้องส่งเสียงร้องเรียกนะคล้ายกับขอความช่วยเหลือเนี่ย
อ่าทุกคนสวัสดีนะคะ เกาะติด สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดยะลาเนาะก็สวัสดี เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาว อุ้ย อย่างลงง่าย อืม ชาวจังหวัดยะลาแล้วก็ทุกพื้นที่นะคะ ที่น้ำท่วมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้พระเอก อ่า คุณบินบรรลือฤทธิ์ แล้วก็คุณกันจอมพลัง แล้วก็มีเกี๊ยว เอ่อ มีเกี๊ยวเขาไปกับป้าปาเขานะคะ อืม สุดยอดนะ นี่คือของจริงที่ช่วยเหลือสังคม เอ่อ น่าสรรเสริญนะคะ ใครที่มีปัจจัยเนาะ มีกำลัง จะโอนไปช่วยมูลนิธิของคุณกันจอมพลัง หรือร่วมทีมของคุณบินบรรลือฤทธิ์ ก็ไปหาข้อมูลกันเอาเอง แม่หญิงก็ยังไม่ได้ อืม แม่หญิงก็รอให้หวยออก <laughs> วันนี้ก่อน <laughs> มัวแต่ไปซอยหมอลำกะ โอ้ย เหลือเงินไว้กินข้าว ถ้าไปช่วยน้ำท่วมนี่ก็งานเข้า เดี๋ยวจะบ่มีกินข้าว รอถูกหวยก่อนนะคะ แต่ว่าก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากในนามช่องพี่หญิงพารวย ให้กำลังใจพี่น้องชาวยะลานะ ปัตตานีทางโน้นละที่เขาเจอ อ่า ประสบผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ อืม พระเอกตัวจริงเสียงจริงนะคะ เขาคนนี้ไปถึงเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ กับอีกท่านหนึ่งที่ไปช่วยน้ำท่วมนะคะ ท่านก็ลื่นล้มเนาะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ อ่า ทีม น่าจะเป็นทีมกู้ภัยนะ อืม คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ อืม ทางไหนเดือด เดือดร้อน ช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทางภาคเหนือ อ่า เชียงราย อ่า แม่หญิงก็รวบรวมไปได้ สามพัน สามพันเจ็ด นะคะ เข้ามูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะ อ่า สามพันเจ็ด สามพัน สามพันสอง ไปก่อน แล้วก็ตามไปอีกห้าร้อย เป็น สามพันเจ็ด ถ้าแม่จำไม่ผิดนะ อ่า โอนไปสลิป อันนี้ตอนนั้นแม่ขอเลขบัญชีจาก อ่า จากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง อ่า ตอนนี้ก็ แม่เชื่อว่าหลายคนคงจะ จะมีช่องทางในการที่จะโอนเงินไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยทางพี่น้องชาวยะลา อ่า เพราะว่าทุกคนก็อยู่ในโซเชียลนะคะ แม่หญิงก็รอ รอก่อน เพราะว่าเอาเงินไปเชียร์หมอลำหลายอีหลีที่ผ่านมา ต้อง ต้องดูก่อน อืม ตอนนี้ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นล่ะ แต่ก็ยังขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการที่ ส่งใจส่งใจไปช่วยนะคะ อ๋อแม่นึกว่ามันมันปิดไปแล้วอ๋อยังอยู่ <laughs> เห็นมันหลงเหลง <laughs> อืมนะคะคลิปนี้ก็แม่จะพูดไม่นานเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยคุณบินบรรลือฤทธิ์และก็คุณกันจอมพลังนะคะโอเคทุกคนเอ่อใครอยากจะไปช่วยสนับสนุน ทีมงานกู้ภัยหรือทีมงานคุณ กันจอมพลังหรือทีมงานคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็สามารถเข้าไปในเพจของของบุคคล ท่านนี้ได้นะแม่เชื่อว่าแต่แม่หญิงยังไม่ได้เข้าไป ก็เป็นอีก ส่วนหนึ่งในการที่ กระจายข่าวสารช่วยกันเมื่อกี้แม่ดูข่าวช่องอรุณอมรินทร์มั้งเอ้ยอมรินทร์ทีวีพูดผิดเออมันไม่มีหรอกช่องอรุณอมรินทร์อ่ะมันไม่มี มันมีแต่ เอ่อ ถนนอรุณอมรินทร์อยู่ที่กรุงเทพ <laughs> เอ่อต้อง เครดิตช่องอมรินทร์ทีวีนะคะเพราะว่าที่แม่ขึ้นหัวคลิปมาอ่ามีการทำข่าว นะคะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวจังหวัดยะลาเนาะ สู้ๆนะคะ ขอให้ทุกคนใครที่มีกำลังทรัพย์ที่จะ support ไปช่วยเหลือก็ ก็ติดต่อไปที่คุณบินบรรลือฤทธิ์เนาะ อ่าแล้วก็คุณกันจอมพลังนะคะ เข้าไปที่เพจคุณกันจอมพลังเลยแม่หญิงเชื่อว่าจะมีเลขบัญชีอยู่ในนั้นแหละอืมโอเคนะคะสวัสดีค่ะ